สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมนัดตกค้างประจำเช้าวันพฤหัสที่ เจ็ด เมษายนกันหน่อยดีกว่า ก็ปรากฏว่าเบิร์นลีย์เปิดบ้านเฉือนเอาชนะเอเวอร์ตันไป สาม ประตูต่อสองฮะโดยที่เกมนี้เนี่ยเจ้าบ้านได้ สาม ประตูจากนาธานคอลลิน เจโรดิเกส แล้วก็แม็กซ์เวลล์คอนเน่ส่วนทีมเยือนได้ สอง ประตูจาก สอง จุดโทษของริชาร์ลิสัน นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนของทั้งสองทีมในตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในโซนตกชั้นครับ เอเวอร์ตันยังอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด มี ยี่สิบห้า คะแนนเหมือนเดิมก็ห่างจากโซนตกชั้นคะแนนเดียวฮะ แล้วก็ทีมที่ไล่จี้ขึ้นมาก็คืออันดับ สิบแปด อย่างเบิร์นลีย์นี่แหละที่เก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบสี่ คะแนนแล้ว ในขณะที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นโมซาลาห์ที่ซัดไป ยี่สิบ ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ สามสิบสอง คือวันศุกร์นี้จะมีนิวคาสเซิลจะเปิดบ้านเจอกับวูฟ ตามด้วยวันเสาร์ที่ เก้า เมษายน เอเวอร์ตันเปิดบ้านเจอแมนยู อาร์เซนอลเจอไบรตัน เซาแธมป์ตันพบเชลซี วัตฟอร์ดเจอลีด แล้วก็วิลล่าพบกับสเปอร์ แล้ววันอาทิตย์ที่ สิบ เมษายนก็จะมีเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเจอเวสต์แฮม เลสเตอร์พบพาเลซ นอริชเจอกับเบิร์นลีย์ แล้วก็คู่บิ๊กแมตช์ระหว่างแมนซิตี้เจอกับลิเวอร์พูล